ฝนตกแล้วเวลานี้ผู้คนก็เริ่มจอดรถครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อกันฝน นู่นครับใส่เสื้อกันฝนมาแล้วเรียบร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้ก็ยังแดดๆอยู่ครับตอนนี้ก็ฝนตก ก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับ ฝนมาแล้วครับทางนู้นเป็น เมืองสกลไปแล้วนี่ก็จอดใส่เสื้อกันฝน เปียกครับ ใครที่จะมารับลูกรับหลานก็อย่าลืมเตรียมพัดลมเตรียมเสื้อกันฝน ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับเด้อ รถใคร ที่ปัดน้ำฝนไม่มีก็เปลี่ยนนะครับ ข้างทางมันก็มีเปลี่ยนก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับในการ ขับขี่รถในครั้งนี้ จะขับเร็วนะครับมันถนนฝนตกใหม่มันลื่น